สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดั้ม3คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna 85 แรงม้าครับ รหัสคัสซี BU20 รหัสเครื่องยนต์ BU 85 แรง เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดีครับ ภายในอุปกรณ์ครบ ระบบไฟใช้งานปกติครับ กระบะดั้มบรรทุก 3 คิวสภาพดี รถขับใช้งานปกติวิ่งทางไกลได้สบายครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดั้ม3คิวราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 158,000 บาท 158,000 บาท ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ